สวัสดีสวีดัสสุดหล่อสร้างตัวสุดหล่อก่อสร้างกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวมี Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแจกโปร Free Fire ครับเป็นโปร Free Fire ก็อย่างแรกก็ เข้า Discord ผมมาครับนี่รูปเสือ ก็เข้ามาแล้วครับก็ จะยิงอย่างเงี้ยคน ก็เป็น Discord ของผมเองนะครับ ก็พอเข้ามาแล้วปุ๊บ อย่าลืมร่วมกิจกรรมด้วยนะครับกิจกรรมแจกตังค์มา ก็เข้ามาแล้วครับ ก็ให้ทุกคนครับ มาตรงที่ครับซื้อโปร Free Fire ก็จะมารีวิวโปร Free Fire ครับ ก็ซื้อได้ที่ผมครับ ก็กดเข้าไปตรงที่แท็ก ก็จะเด้งผมขึ้นมาครับ ก็นั่นแหละครับ กดไปได้เลยเดี๋ยวแอดมินเขาจะรอตอบนะครับ ก็เป็นบอทแอดมินมั้ง เพราะผมจะเปลี่ยนยศเล่นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ซื้อโปร Free Fire นะครับ ราคา 50 บาท 1 เดือน เป็นโปรยังไงครับ ก็โปร Free Fire โปรนี้นะครับ ก็จะเป็นโปร Free Fire แบบ เป็นโปร Free Fire แบบติ๊กครับ ก็คือโหลดมาปุ๊บแตกไฟล์กดยืนยันกดเชื่อมต่อเข้าเกมปุ๊บ กด run มาครับ ไอ้สัตว์นะครับ กด run มาพอกด run มาแล้วปุ๊บ ก็ทำการเข้าเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกรอบ ผมจะทำสอนคลิป สอนอีกรอบนึงครับ ซื้อโปร Free Fire นะครับ ดีมากเดี๋ยว อย่าให้ผมทำสอนครับ เดี๋ยวเด็กแม่งเห่อกันมาซื้อ <laughs> นะครับ ก็จะมีโปร Free Fire แจกนะครับ ก็แจกโปร Free Fire ครับ แจกโปร Free Fire ก็ซื้อโปร Free Fire นี่นะครับ ก็แจกอยู่โปรเดียวหรือลิงก์เดียวนะครับ ก็ <laughs> ลิงก์นี้แจกกี่วันนี้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดิสนี่ทันก็ ยินดีด้วยนะครับ เพราะผมจะทิ้งลิงก์โปร Free Fire เนี่ย นะครับไว้หนึ่ง <laughs> อาทิตย์นะครับ ก็ใครที่เข้ามาทันก็กดเข้าไปลิงก์ปุ๊บ กดไปที่ยืนยันลิงก์ นะครับ <coughs> แล้วก็โหลดมาครับ แตกไฟล์แล้วก็เปิดอนุญาตนะครับ แล้วก็ run โปรมา พอ run โปรเปิดพอ run เปิดโปรแล้วเปิดอนุญาตมาแล้วปุ๊บก็ทำการเข้าเกมแล้วก็จะเด้งหน้ามาครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แจกโปรนะ ก็ โอ้ยหลานเพื่อนทักมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ โปรแจกแต่โปรซื้อผมรับประกันดีแน่นอนครับ โปรซื้อมาซื้อกันเยอะๆด้วยนะฝากถึงเด็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมคลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้ผมนะครับ สอนแฮกรหัส Free Fire แฮกรหัสเฟซนะครับยิงเว็บนะครับยิงเบอร์ ก็ กระเถิบอะไรเนี่ยกระเถิบกระเถิบกระเถิบให้ถึง100ไลค์เร็วครับแล้วก็กระทืบกดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วย เฮ้ย subscribe ก็คือกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับนี่นะ อย่าลืมครับผมจะทิ้งลิงก์ ผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้ description นะครับ ใต้คอมเมนต์ description นะครับก็กดเข้ามาปุ๊บก็กดเข้าไป run ดิสครับกดยืนยันด้วยเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการนะครับกดมาตรงที่แจกโปร Free Fire ครับกด run กดโหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ก็การซื้อโปร Free Fire ครับก็ ไปปุ๊บแล้วก็อันนี้ผมมาครับเดี๋ยวผมรับ add แล้วก็ทักผมมาได้เลยครับ มีทั้ง มีหลายแบบครับมีทั้งแบบ300ครับถาวรแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงครับ จุ๊บมะ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยแหละ <laughs> นะครับถ้าใครไม่มีตังก็นี่ครับแจกโปร Free Fire กดไลค์กด subscribe ถึง100ไลค์นะครับ